สวัสดีครับ
สวัสดีคร บ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีจิตเมตตากับช่องน้องเด็กพิการทุกท่าน ด้วยนะครับผม
วันนี้อาจจะอธิบายแล้ว สั้นๆห้วนๆต้องขออภัยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่า แฟนหรือ แม่ของน้องเด็กพิการแม่ของน้องอ้วนตอนนี้ผ่าตัด หัวเข่าอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผมอาจจะทำให้จิตใจไขว้เขวในการพูดนิดนึงก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม นี้เราก็มาดูปลากันเลยนะครับผมลำดับแรกก็เป็นเพศผู้หางยาวนะครับผมตัวนี้เป็น multicolor หางยาวความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 1.6 นิ้วนะครับผมเป็นหางยาวยักษ์นะครับผมตัวนี้สวยๆคึกๆตัวนี้ปล่อยที่ราคาเท่าไหร่ครับอ้วน
ราคา120 บาทครับผม
ครับผม120 บาท multicolor สวยๆนะครับผมมาถึงลำดับที่2นะครับผมลำดับที่2ก็เป็น Black Star นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.4 นิ้วนะครับผมตัวนี้สวยๆมีดอกสวยๆนะครับผมคึกๆตัวนี้อ้วนปล่อยอยู่ที่ราคา
ราคา180 บาทครับผม
ครับผม180 บาท ครับผมทีนี้ก็มาถึงลำดับที่3นะครับผมลำดับที่3ก็เป็น Black Star นะครับผมตัวนี้เพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.3 ถึง 1.4 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ เม็ดมุกสวยๆแล้วก็คึกๆเครื่องสวยๆตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับอ้วน
ราคาคือ250 บาทครับผม
ครับผม210 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่4นะครับผมลำดับที่4ก็เป็น2หาง Black Star นะครับผมแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ยังไม่ลอกนะครับผม ตัวนี้ เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.4 นิ้วนะครับผม ตัวนี้เห็นเม็ดซ้อนในเกล็ดแล้วครับผมแต่ว่าไม่รับประกันว่าจะลอกหรือไม่ลอกนะครับผมแต่ขายกันในราคาไม่ลอกครับผม ตอนนี้อ้วนปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคาคือ200 บาทครับผม
ครับผมราคาไม่ลอกคือ200 บาทครับผมของแปลกๆใหม่ๆครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่5นะครับผมลำดับที่5ก็เป็น2หาง Black Star นะครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.4 นิ้วนะครับผม คึกๆสวยๆเม็ดมุกยังไม่ขึ้นนะครับผม เราขายกันในราคา เม็ดมุกยังไม่ขึ้นนะครับผมตัวนี้อ้วนปล่อยอยู่ที่ราคา
ราคาคือ200 บาทครับผม
200 บาทของสายแปลกๆใหม่ๆครับผม นี่ก็มาถึงลำดับที่6นะครับผม ลำดับที่ 6 ก็เป็นลูกปลากัดยักษ์นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวลงโคนหางอยู่ที่ประมาณเกือบ2 นิ้วแล้วผมตัวนี้ลายสวยๆอ้วนครับปล่อยอยู่ที่เท่าไหร่ครับอ้วน
ราคาคือ200 บาทครับผม
ครับผมเกือบ2 นิ้ว200 บาทลูกปลากัดยักษ์ครับผมทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 7 นะครับผมลำดับที่ 7 ก็เป็นลูกปลากัดยักษ์แคนดี้นะครับผมตัวนี้สวยๆคึกๆนะครับผมตัวนี้ เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วนิดๆนะครับผม ตัวนี้คึกๆสวยๆตัวนี้อ้วนปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคาคือ250 บาทครับผม
อ้วนบอก250 บาทคึกๆสวยๆมีเม็ดมุก เม็ดบูสีน้ำเงินด้วยนะครับผมตัวนี้250 บาทครับผมทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 8ครับผมลำดับที่ 8 ก็เป็นปลากัดยักษ์นะครับผมตัวนี้เพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วกว่านะครับผม ตัวนี้เป็นชมพูน้ำเงินสวยๆนะครับผม ตัวนี้อ้วนปล่อยที่ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคาคือ280 บาทครับผม
ครับผมคึกน้ำเงินชมพูสวยๆ280 บาทเองนะครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 9 แล้วผมลำดับที่ 9 ก็เป็น Blue Black Star นะครับผมตัวนี้เป็น Blue Black เป็น2หางด้วยนะครับผม ตัวนี้ ความยาวอยู่ที่ ประมาณ 1.4 ถึง 1.5 นิ้วนะครับผมตัวนี้คึกๆสวยๆดอก เป็นดอกสวยๆด้วยนะครับผมของแปลกของหายากนะครับผมท่านก็ลองท่องดูนะครับผมว่าของใครมีบ้างนะครับผมไม่ค่อยมีนะครับผมหาดูยากนะครับผม ตัวนี้ปล่อยกันในราคาเท่าไหร่ครับอ้วน
600 บาทครับผม
ครับผมราคาไม่ได้แพงเลยนะครับผมของหายาก600 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 10นะครับผมลำดับที่ 10 ก็เป็น2หาง Black Star ครับผมตัวนี้เพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็สวยๆคึกๆของแปลกหายากดูครับผมยืนน้ำสวยๆมุกสวยๆตัวนี้อ้วนปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคา600 บาทครับผม
ครับผมราคา600 บาทสวยๆแปลกๆหายากๆนะครับผม ท่านก็ลองท่อง หลายๆช่องดูนะครับผมว่ามีไหมครับผมมีน้อยครับผมหายากนะครับผม600 บาทเองครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 11นะครับผม ลำดับที่ 11 ก็เป็นสองหาง Black Star แล้วผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.3 ถึง 1.4 นิ้วนะครับผมตัวนี้สวยๆออกไปสองทางนะครับผมเป็น Black Star ด้วยแล้วเป็นเหมือนซามูไรด้วยนะครับผมสวยนะครับผมตัวนี้สวยแปลกด้วยอ้วนครับปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับผมตัวนี้
600 บาทครับผม
ครับผมตัวนี้สวยแปลก pattern ดี ราคา600 บาทครับผม นี่ก็มาถึงลำดับที่12นะครับผมลำดับที่12ก็เป็น Black Star สองหางนะครับผมตัวนี้เป็นมุกสวยๆนะครับผมตัวนี้เพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับผมตัวนี้ผมให้สังเกตนะครับผม มีเป็นมุกทั้งมุกเม็ดเล็กและมุกเม็ดใหญ่นะครับผม ตอนนี้ สายนี้กำลังทำให้เป็นละอองดาวด้วยนะครับผม จะสังเกตได้ว่าตัวนี้มีทั้งมุกเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ เพื่อ ให้ออกมาเป็นสองหางละอองดาวแล้วผมแต่ตัวนี้ท่านสังเกตดีๆนะครับผมจะมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ด้วยนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างมีราคานิดนึงครับผมแล้วก็หายากนิดนึงนะครับผมถ้าเป็นละอองดาวออกมาสวยๆเนี่ยโอ้โหราคา หลายบาทนะครับผมตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับอ้วน
ราคาคือ900 บาทครับผม
ครับผมตัวนี้มุกออกแล้วนะครับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ ในตัวนี้ปล่อยกันในราคาไม่แพงนะครับผมของแปลก900 บาทครับผมของแปลกหายากครับผม